เรามาดูกันต่อนะคะ แบบฝึกหัดที่ สองจุดห้า นะคะ หน้า หน้าที่ สี่สิบหก นะคะ มีอยู่สองข้อ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ เป็นให้แสดงวิธีทำและหาคำตอบเติมลงในช่องว่างนะคะ เป็นวิธีลบนะคะ ข้อนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ลบ สี่พันสิบสอง นะคะ สองจำนวนดำเนินการบวกหรือลบนะคะ อย่าลืมให้นักเรียนขีดเส้นขั้นหนึ่งเส้น แล้วก็คำตอบให้นักเรียนขีดสองเส้นนะคะ อันนี้ขีดหนึ่งเส้นนะคะ ส่วนคำตอบขีดสองเส้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ บวกหรือลบกันทุกครั้ง ให้ตั้งหลักหน่วยนะคะ ให้บวกหรือลบหลักหน่วยก่อนทุกครั้ง อันนี้คือหลักหน่วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนักเรียนต้องตั้งให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ อ่า หลักหน่วยตรง หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นนะคะ อ่า มาดูการทบทวนกัน อันนี้คือการทบทวนนะคะ เจ็ดลบสอง มีอยู่เจ็ดเอาออกสองเหลือห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สามลบศูนย์ มีอยู่สามเอาออกศูนย์เหลือสาม ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง หนึ่งไม่มีตัวลบนะคะ อ่า เหลือหนึ่งเหมือนเดิม คำตอบที่ได้คือ ยังไงคะ อันนี้คือหลักอะไร อ่า ดูการทบทวน อ่า สอนไปช้าๆนะคะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น เรารู้จักค่าประจำหลักแล้วนะคะ เวลาเราเอาเราอ่านแล้วก็อ่านง่ายๆ คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า นี่คือคำตอบนะคะ อ่า เรามาดูข้อหนึ่งกัน สี่ หลักหน่วยก่อนทุกครั้งนะคะ สี่ลบสี่มีอยู่สี่ออกสี่เหลือศูนย์ แปดลบศูนย์เหลือแปด เก้าลบสองเหลือเจ็ด นักเรียนต้องฝึกลบบ่อยๆนะคะ บวกลบบ่อยๆ นักเรียนก็ไม่ต้องยกนิ้วเลยนะคะ สาม เอ่อ หก ออกสามเหลือสาม สอง ออกหนึ่งเหลือหนึ่ง นี่คือคำตอบนะคะ อ่า ค่าประจำหลักคือหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คำตอบคือหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบนะคะ ใครถูกกาเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ส่วนใครที่ผิด กาผิดเลยนะคะ อ่า มาต่อข้อสองกันเลยนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเวลาเรา ลบกัน จำนวนมากต้องขึ้น เป็นตัวตั้งนะคะอันนี้เขาเรียกว่าตัวตั้งจำนวนมากต้องเป็นตัวตั้งนะคะ ตัวตั้ง จำนวนที่เอามาลบเขาเรียกว่าตัว ตัวลบนะคะ อันนี้คือเครื่องหมายสองจำนวนดำเนินการการบวกหรือลบให้ขีดเส้นหนึ่งเส้นคำตอบขีดสองเส้นนะคะคำตอบ นักเรียนอย่าลืมนะคะหลายคนลืมเวลา นักเรียนเขียนใส่สมุดนะคะไม่มีเส้นให้นักเรียนต้องเขียนขีดเส้นเองนะคะ เวลาเราบวกหรือลบกันให้ หลักอะไรคะฝั่งขวาสุดต้องเป็นหลักหน่วยนะคะหลักหน่วย สังเกตไหมคะช่องเขาตีมาให้เราก็ต้องเขียนให้ตรงหลักนะคะอะไรอยู่หลักหน่วย ศูนย์ศูนย์อยู่หลักหน่วยเขียนลงไป เขียนจำนวนเขียนตัวตั้งก่อนตัวตั้งอยู่บรรทัดแรกนะคะเจ็ดหมื่น สี่พันสองร้อยห้าสิบ คุณครูสอนไปช้าๆเลยนะคะ จำนวนที่นำเอามาลบคือสามหมื่นหนึ่งพัน ศูนย์ร้อยนะคะสามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ ลบเลยค่ะลบหลักหน่วยก่อนทุกครั้งนะคะ อย่าลืม ลบหลักหน่วยก่อนทุกครั้ง ศูนย์ลบศูนย์มีอยู่ศูนย์ออกศูนย์เหลือศูนย์ห้าลบห้าเหลือศูนย์ สองลบศูนย์มีอยู่สองเอาออกศูนย์เหลือ สองสี่ลบหนึ่งเหลือสามนะคะเจ็ดเอาออกสามเหลือ สี่นะคะคำตอบที่ได้คือ อ่านพร้อมกันสิคะ สี่หมื่นสามพันสองร้อย โอ้ง่ายมากเลยสงสัยจะถูกหมดเลยนะคะใครถูกเหมือนเดิมค่ะกาเครื่องหมายถูกค่ะใครที่ผิด กาผิดเลยนะคะ ในหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะให้นักเรียนเขียนคำตอบลงใน ช่องว่างนะคะให้เรียนเขียนคำตอบลงในช่องว่างรถไฟปูนปูนนะคะ อ่ามาดูซิข้อหนึ่ง สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบหกลบกับหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย สามสิบสี่อ้าวถ้าสมมุติว่าลบกันเข้ามาเขาเรียกว่าลบแนวนอนนะคะเมื่อกี้เขาเรียกว่าลบแนวตั้งนะคะแนวนอนลบได้ไหมเอาลบได้ค่ะ อ่าดูลบหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยนะคะหกลบสี่เหลือ หกลบสี่เหลือสอง เขียนไกลๆเลยนะคะเพราะว่านี้หลักหน่วยนะคะเราลบหลักหน่วยกันอยู่ ต่อไปลบหลักหลักอะไรคะหลักสิบ หลักสิบนะคะหก ลบ สามเหลือ เหลือสามนะคะหลักสิบเสร็จแล้วหลักร้อยค่ะ หลักร้อยนะคะเจ็ด ลบสี่เหลือ สามนะคะอันนี้หลักร้อยนะคะ ร้อย ต่อไป หลักพันสามลบสองเหลือ หนึ่งนะคะหลักพันนี้หลักพัน สุดท้ายหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่น ตัวหน้าสุดเลยนะคะสอง สองลบกับหนึ่งสองลบหนึ่งมีอยู่สองออกหนึ่งเหลือ หนึ่งนะคะได้คำตอบแล้วอย่าลืมใส่ลูกน้ำขั้นด้วยนะคะหน่วยสิบร้อยใส่ลูกน้ำพันหมื่นคำตอบที่ได้คือหนึ่งหมื่นเขาเขียนมาให้แล้วหนึ่งหมื่น หนึ่งพันเราเติมเอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สาม ร้อยสามสิบสอง ใครถูกบ้างคะเหมือนเดิมค่ะกาถูกใครผิดกาผิดนะคะไม่ยากเลย หวังว่านักเรียนจะทำถูกหมดทุกคนเลยนะคะ คุณครูเฉลยข้อสองกับข้อสามเลยนะคะ นักเรียนแสดงวิธีทำมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ การลบแนวนอนนะคะลบยังไงลบเหมือนคุณครูพาทำเมื่อกี้นะคะใครได้คำตอบข้อสอง สามหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ใครตอบถูกการเครื่องหมายถูกเลยค่ะส่วนข้อสามตอบสองหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสองค่ะ